ดีแม็กลำนี้นะครับเป็นงานยกหัวนะครับทำแชสซีนะครับ ตอนนี้ก็เติมน้ำนะครับหม้อน้ำน้ำมัน power น้ำมันเบรกนะครับไล่ระบบไฟเข้าที่หมดแล้วเข้าที่ยังเพชรข้างในเข้าที่ยังพร้อมติดเครื่องยัง พร้อมแล้วครับ <laughs> ก็แยกน้ำมันนะครับกองโซล่าตรงนี้นะครับเพราะว่าเราถอดสายน้ำมันหมดเลย ก็แยกให้แน่นนะครับ แยกให้แน่นเลยนะครับพอมันแน่นนะครับ เดี๋ยวเราก็จะไปสตาร์ทเครื่องเช็คดูดีๆนะครับองค์ประกอบนะครับใบพัดลมนะครับ มีติดอะไรหรือไม่นะครับท่อยางท่อน้ำมันระบบสายไฟต่างๆนะครับ ก็เดี๋ยวมา ดูข้างในกัน นะครับตอนนี้ก็ปล่อยไฟเข้ามาเรียบร้อยแล้วนะครับ ช่างเพชรก็กำลังไล่ประกอบ ใส่หมดนะชุดสายไฟข้างใน ตั้งเบรกมือให้เรียบร้อย on สวิตช์นะครับเดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะติดหรือเปล่า ติดไหมช่างเพชรทีเดียว ไม่ติดนะรถไม่ได้เป็นอะไรรถแค่ยกหัวเฉยๆอ่ะเดี๋ยวมาลองสตาร์ทกันดู ถ้าไม่ติดรอบแรกก็ต้องไป แยกน้ำมันนะครับเอาลองหนึ่งสองสาม ห้าติดนะครับ ติดปุ๊บอ่ะเดี๋ยวแยกน้ำมันเพิ่มหน่อย แยกน้ำมันเพิ่มนะเพราะว่า น้ำมันมันยังกักไม่อยู่นะครับติดเรียบร้อย ใบพัดหมุนติ้วๆ เนี่ย โอเคเครื่องติดนะครับน้ำมันเติมน้ำมันน้ำเติมนะครับ เดี๋ยวต่อไปก็จะไล่น้ำมันเบรกนะครับ แล้วก็เอารถไปตั้งศูนย์ นะครับโอเคอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ติดตาม กดคอมเมนต์นะครับเป็นกำลังใจให้ช่างศักดิ์ด้วยนะครับ สวัสดีครับ